เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงไทยว่าซั่นเป็นโสเภณีพะนะบอกไหมอันคนคอมเมนต์เนี่ยพี่น้อง ขอละงึดสวัสดีค่ะ โอ้ยทางหลังคือหกแถหกอีกแล้ว มากินข้าวนำกันพี่น้องเบิ่งดู มามาน้องดา เพิ่งเลิกงานมาบ่ายสามเครื่องหิวคักน้องดา จักได้หยังก็สิกินเบิ่งดู ไปงัดแล้วกินในสองฟีตมา แกงอีหยังบุกับไก่ไก่ลูกชายซื้อมาให้ มาจ้ะ สมผักแซ่บแซ่บดา คือแซ่บแห้งแท้ ก็แบบ แค่บักพริกดิบ ตำไว้ เอาส่วนมาตักก่อนอย่ามันเสีย ได้หยังไปว่าหยังดา โอ้ยเฮียนก็คือหกกระแท้ เฮียนก็คือหกกระแท้ ผัวข่อยก็อยู่เฮียนซื่อๆ ปาดมีหอนสมผัก <laughs> สมผักเฮ็ดเองมึงดูดา แซ่บๆเอาไว้แต่ว่าเอาไว้ในซองมันแต่ว่าเอาไว้ในอั่นตู้เย็นนะ อืม แซ่บบักพริกดิบ ฮะแต่สมผัก แจ่วบักพริกดิบ กินได้เพราะมันสินอนแล้ว อืมสมผักอืม คั่นเองนี่พี่น้องอืม อืม แต่ว่ามันก็ส้มสมปานว่าสมผัก ช่อง YouTube ข่อยมีคนมาคอมเมนต์ มีคนมาคอมเมนต์ว่าว่าให้ข่อยว่า อืม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงไทยว่าซั่นเป็นโสเภณีพะนะบอกไหมอันคนคอมเมนต์เนี่ยพี่น้อง ขอละงึดขอละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงไทยว่าซั่นเป็นโสเภณีพะนะบอกไหมอันคนคอมเมนต์เนี่ยพี่น้อง ขอละงึดขอละ ขอละข้อที่หักเอาอย่างคือบอกซั่น คันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเนาะที่บ่ได้เป็นโสเภณีแหมมึงแหน่สู จักเป็นหยังจะไปคอมเมนต์กันจังซั่นตะนายแห้ง ก็เลยว่าโอ้ยเนาะ เจ้าเป็นอีหยังหลายบ่ซั่นดอก แล้วการอันใต้เว้าอันใต้เว้าว่า เรื่องเมียฝรั่งหางเทียเฮาโดนรังแกแม่นบ่เฮามาอยู่เมืองนอกเฮาโดนรังแกนู่นนี่นั่นแม่นบ่ นู่นนี่นั่นเราก็เลยเราก็เลยโพสต์เราก็เลยคอมเมนต์ว่า ดีนะ ฉันน่ะมีบัตรเครดิตสามใบ ลูกได้เรียนโรงเรียนเอกชน อันมีบ้านหลังใหญ่ว่าซั่น เอ้า ซ้ำนี่เจ้าก็มาบอกอ้างหมู่ติกินในใจยาย แล้วเราป่วยก็บ่จักมันได้เราเป็นหยังก็บ่จักจังนั้นจังนั้นเว้าให้หมู่ซั่น หมู่ข่อยเห็นหมู่ข่อยก็ไปไปจัดการเลานำไปคอมเมนต์เลา บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งว่าเลามาตอบว่าจั่งใดบ่ <laughs> อยู่ไสก็บ่ดีเท่าอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองไทยดีที่สุด แต่ว่าวงเล็บถ้าเรามีงานแล้วมีเงินอืมเพราะว่าห้างที่เราต้องใส่เงินเนาะเราต้องบ่แม่นหาลังเทื่อดอกทุกๆอย่างเราต้องใช้เงินนั่นแหละ อยู่เมืองไทยดีที่สุดเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บป๊าดทุกอย่าง พี่น้องมึงจะเบิ่ง เป็นตาย้านบ่เกลี้ยงเหมือนละแม่เบิ่งดู อันนี้ก็เกลี้ยงแหม อันนี้ก็เกลี้ยงมึงดู อันนี้ก็เกลี้ยง เหลือแต่แจ่วแจ่วกินเกลี้ยงบ่ได้เนาะไผสิมากินแก้วอั่นไผสิมากินแก้วปลาแดกให้มันเกลี้ยงเนาะ <laughs> ป๊าดข่อยคือกินหลายแท้เอ๊ะขี้โผข่อยจนออก โอ๊ยข่อยแซ่บแฮง กะซ้ำ อัน เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เฮาก็ตะบะแตกเลยพี่น้องตะบะแตกเลยบ่เป็นหยัง ตะบะแตกแต่ว่าวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เฮาก็เฮ็ดเอาใหม่ ปานนั้นสิอด กินหมดทุกอย่าง <laughs> ข่อยบ่ได้อดเท้าข่อยอั่น ข่อยเลือกกิน ข่อยเฮ็ดได้เป็นเดือนแล้วเด้อน้ำหนักน้ำหนักเขาลงสามกิโลพุ่นเด้อ เพราะว่าข่อยบ่กินของหวานเพราะแต่กินข่อยมักกินของหวานแห้งอันนี้ข่อยเซาของหวาน เนี่ยแต่กี้คางข่อยอะ คางข่อยเป็นสั้นบ่ได้พี่น้อง บัดนี้คางข่อยลงแหมเขาบ่ได้ไปฉีดบ่ได้ไปหยังเด้ คางข่อยลงตะกี้มัน ตะกี้มันสั้นจังซี่แหมมันอ้วนแหม เห็นไหมบัดนี้มันลงมันบ่มีสั้นปานใดเห็นบ่เพราะว่ามันนั่น เพราะว่าข่อยบ่กินน้ำตาลไม่กินของหวานลดของหวานลดพยายามลดของทอด แล้วก็กินข้าวธรรมดานี่แหละแต่ว่าอย่าให้มันอย่าให้กินจนอิ่มแม่พี่น้องกินให้มันรู้สึกว่าเออ เอาอิ่มแต่ว่ากลับไปกินน้ำตืมมันจะอิ่มพอดีนะ บ่แม่นว่ากินจน โอ้ลืมนี่นะ ส่วนที่ไปกินน้ำมันอิ่มคักนะอืม สิพยายามเฮ็ดแต่พูดถึงมันก็เฮ็ดยากล่ะแต่ว่าที่พยายามเฮ็ด เพราะว่าใส่เสื้อผ้าก็ขี้ร้ายเนาะมันมันอ้วนไหม สูนให้เจ้าของนะใส่เสื้อผ้าบ่งามก็เลยอยากอยากอยากจ่อย นั่นละมื้อนี้ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายนี่พี่น้องก็สิมาเว้าว่าสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ที่ว่า คนไปคอมเมนต์ข่อยอยู่ในห้องกัน อยู่ในอันอยู่ในช่อง YouTube ข่อยนั่นละว่า ผู้หญิงไทยส่วนมากเป็นโสเภณีโอ้บ่แม่นบ่แม่นผู้หญิงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโสเภณีพะนะ รักตระกูลเจ้าไปต่อว่าเขาให้ข่อยเนี่ย เขาว่าข่อยเป็นโสเภณีพะนะ <laughs> เงินไหล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโสเภณีนั่นล่ะข่อยก็เลยเงินว่าเอ้า ยายนี่ก็มาคอมเมนต์ข่อยยังซี่นะแต่ว่าข่อยบ่ได้ตอบตอบโต้อิหยังดอก ตั้งใจลดคักค่ะ <laughs> ตั้งใจอยู่พี่ตั้งใจลดคือกันแต่ว่าหาลางมือพี่ก็แตกพี่ก็หลุดเพราะพี่บ่บังคับเจ้าของปานใดแหม พี่บังคับแต่เรื่องของหวานพี่ย่านพี่เป็นโรคเบาหวานแหม ได้ได้เดี๋ยวจัดให้มันเจ้าไปเบิ่งอันคอมเมนต์เจ้าไปเบิ่งอัน เจ้าไปเบิ่งช่อง YouTube ข่อยรักตระกูล เจ้าซอยข่อยนะ มันว่า ผู้หญิงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโสเภณีมันวางสิล่ะเอ้าก็บอกจังซั่น เว้าขี้ร้ายหลายสู ถึงแม้นหมู่เพิ่นเป็นก็บ่มีสิทธิ์ไปบอกให้เพิ่นโสเภณีมันเป็นงาน เพราะว่าเมืองไทยเฮา บ่ได้แบ่งแยกบ่ได้อีหยังอยู่แล้วเมืองไทยเฮา อ่ะเสรีมันก็บ่ได้ว่าเสรีเซ็กแต่ว่าเมืองไทยเฮามีการซื้อการขายแม่นบ่บ่ได้คือฝรั่งแต่ว่าฝรั่งเขาบ่ให้มีการขายเขาห้ามขายเซ็ก เจ้าบ่มีสิทธิ์ไปเว้าให้คนอื่นว่าไผเป็นโสเภณีนู่นนี่นั่นเจ้าสิไปเว้าให้คนอื่นให้หยัง แล้วบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงไทยเป็นโสเภณีแล้วว่าเอา แสดงว่าเราก็เออเราเราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เราบ่เป็นนะ แต่ว่าเราก็ เว้าขี้ร้ายโพด แล้วเราบอกว่า อัน อันแม่ตายเว้าเรื่องความทุกข์ความยากของการมาใช้ชีวิตแม่นบ่เราก็เลยเว้าประมาณว่า ดีนะฉันมีบัตรเครดิตสามใบ มีบ้าน มีมีมีบ้านสามห้องนอนสี่ห้องน้ำอย่างเพิ่นนั่นล่ะ ลูกเรียนโรงเรียนเอกชนพะนะ ก็เลยว่าเอาซ้ำนี่เจ้าก็ ซ้ำนี่เจ้าก็มาอ้างติยายกินได้ใจเอ้า โอ้ยซ้ำนี่เจ้าก็มาพิมพ์อ้างหมู่เนาะซั่นดอกหมู่ข่อยศูนย์หมู่ข่อยได้ไปตอบมัน จะเขาตอบขึ้นว่าจั่งใดข่อยบ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง หมู่ข่อยศูนย์หมู่ข่อยไปคอมเมนต์ตอบเนาะ ข่อยบ่กล้าไปตอบดอก เพราะว่าเพราะว่า มันเป็นช่องของเฮาไงช่อง YouTube ของเฮาแหละคันเฮาไปตอบบ่ดีมันมันย้านมันมีปัญหานะ ก็เลยบ่ตอบ ว่าสิกดหัวใจให้มันอยู่ <laughs> เงินหลาย ผู้หญิงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโสเภณีพะนะ ป่าที่โทษ อยู่จังหวัดอุดรข่อย ก็บ่ได้กับ ก็บ่ได้มีไผเป็นนี่ล่ะถึงแม้นมีไผเป็นกะเจ้าก็บ่ได้มีสิทธิ์ไปว้าว โสเภณีมันก็คืองาน จะไปบอกให้เขาเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นเทวดานางฟ้าก็แล้วแต่เจ้าที่หลัง เธออย่าตอบเองยะ เขาบ่ตอบเองเจ้าของ เพราะว่าย่านมันมีปัญหาไหม ย่านมันอหย่างอยู่ในน้ำมือบ้านก็เลยบ่ตอบ มันมันมันตามไปเกือบทุกอัน ทุกวิดีโอของเขามันนี่เจ้าของ รักตระกูล มันตามไปทุกวิดีโอแล้วมันไปคอมเมนต์ อย่างนั้นอย่างนี้คอมเมนต์โอ้ยยายนี่แม่ สิมาคอมเมนต์เฮ็ดหยัง เขาเจ้าสิมาคอมเมนต์เป็นตาสั่งปานนี้เจ้ามาคอมเมนต์ข่อย แต่ว่าน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยบอกไว้ว่า ผู้ใดถือคอมเมนต์ล่ามาสิดังว่าซั่น <laughs> โอ้ย แต่ข่อยไม่ยอดอันขึ้นจักหน่อยแหน่ข่อยข่อยเฮ็ดปีนึงแล้วข่อยเซาก็ได้ สามพัน <laughs> ส่วนสิผ่านเกณฑ์ YouTube พี่น้องปีนึงกว่าจะได้ หนึ่งพัน คนติดตามแม่ตายเว้าเก่งเนาะ <laughs> แม่ตายเนี่ยเป็นคนมักเว้า เป็นคนปากสีลวงๆในจังหน่อยเป็นคนมักเว้าก็เลยก็เลยอยากเฮ็ดช่อง YouTube ความหมายน่ะเพราะว่าการโพสต์การโพสต์ Facebook คู่มือโพสต์คู่มือมันกับ มันก็สิไร้สาระแหมก็เลยหาเฮ็ดนำมันมีสาระซั่นดิ รายได้ก็บ่ทันได้ได้ดอก <laughs> อันรายได้ก็บ่ทันได้ได้อิหยังนำเขาดอกพินเพิ่นก็บ่ทันได้ได้นำเขาดอกเพราะว่ามันช้าไงเฮาเป็นคนธรรมดาแล้วเฮาเฮ็ดแม่นบ่ มันเลยช้าแล้วมันเลยบ่ได้ทันได้ได้อิหยังจักอย่าง ขนาดน้องดามันเฮ็ดหลังมันยังแซงไปแล้วบ่มัน สี่ห้าพัน แล้วติตอนนี้ คนติดตามเขาหลาย อันนี้แม่ใต้ไปซ่าๆแล้วบ่มีบ่มีคลิปลงนำดอก คลิปก็เฮ็ดเฮ็ดเอาเองก็ก็แค่เฮ็ด คลิปเว้าคลิปหยังอะนะ ตะกี้แม่ใต้เฮ็ดคลิปอันเฮ็ดอาหาร บัดที่นี่หลังๆมาเนี่ยมันค้านพี่น้องมันบ่มันบ่มีเวลาเพราะว่าคลิปอาหารนี่มันต้องเตรียมผักเตรียมหญ้าแม่นบ่ยากแฮงพี่น้อง ก็เลยเซาเฮ็ดก็เลยเปลี่ยนเป็นเฮ็ดคลิปมาเว้าก็เลยเว้า ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเด้เพราะว่าติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วก็เลยเว้าซั่นดิ หมอลำต้องมาแล้ว <laughs> อ้อมจะก่อนเนี่ยนี่หยัง ลำบ่เป็นเป็นบ้า ก็เลยน่ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเด้ก็เลยรู้สึกว่าเอาเฮ็ดคลิปมักเฮ็ดคลิปอัน เฮ็ดคลิปเว้าคือมักแต่ว่านะบ่ได้เตรียมผักเตรียมหญ้าคือจังเฮ็ดคลิปอาหารอิหยังซี้นะ ก็เลยเฮ็ดคลิปเว้าบัดนี้ ก็เลยเว้ามาบัดนี้ โอ้ยอีหล่าน้องโอ้ พี่ไตมากินข้าวให้เบิ่งแต่พี่ไตกินหมดแล้ว สมผักเบิ่งดูสมผักจะว่ามื้อเหลือแต่น้ำแซ่บแซ่บอีหล่า คั่นเอาเองเด้อถ้าอยากเด้อ ยวนเกาหลีคั่นเอาเองแหม ผักผักกะหล่ำผักกะหล่ำกับผักหอมบัวแม่ล่ะคั่นคั่นใส่เกลือซ้ำนี่ก็แซ่บแซ่บคัก เดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่ง เนี่ยคั่นแล้วแล้วคั่นแล้วแล้วพี่ใต้ก็เอาใส่ยังซี่แล้วพี่ใต้ก็เอาใส่ช่องฟิต คันพี่ใต้บ่กินเดี๋ยวนี้พี่ใต้เอาใส่ช่องฟิตไว้ มัน โอ้ขออภัย บัดยามสิกินก็เอาออกมาตั้งไว้มันก็สิเหม็นๆจักหน่อยนั่นล่ะ เอาออกมาตั้งไว้แล้วก็มาเปิดกิน หาลางเทื่อก็เอามาใส่ในสู่ตู้เย็นธรรมดาไว้แล้วมาเปิดกิน แม่ไต้เฮ็ดจังซี่ไว้หลายเพราะว่าเวลาอยากมันมันอยากแห้งนี่พี่น้อง มันอยากแห้งแล้วมัน แซ่บแซ่บแซ่บหนูเฮ็ดเบิ่งเด้อกะหล่ำเห็นบ่ กะหล่ำกับหอมบัว พี่เห็นหอมบัวถึกๆพี่ก็ซื้อมามาเฮ็ดแซ่บแซ่บแล้วมันเฮ็ดบ่ยาก <coughs> เอาข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้ แม่ตายอยู่อำเภอศรีธาตุจ้าอำเภอศรีธาตุอยู่ในป่า อยู่พูนอยู่ป่าอ้อยพูนน่ะ บ้านอยู่ในป่าบ้านอีแม่อยู่ในป่า เนี่ยนี่เด้อไปเฮ็ดเด้อผู้ใดโอ้ยแต่ว่าคันอยู่เมืองไทยบ่ยากดอกหมู่เจ้าซื้อกินเอาบ่จะไปเฮ็ดให้มันยาก แต่ว่าอยู่เมืองนอกนั่น จะเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดเองนี่พี่น้องเฮ็ดเองเพราะว่าอันอันนั้นบ่ได้ ซื้อบ่ได้มันแพง เบิ่ง พี่น่ะ บักพริกตอนนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยส่งอะไรมาไม่ได้แล้วนะพี่น้อง เขาอันนั้นหมดเลย สิไปหาซื้อมาเฮ็ดจ้าจ้าไปหาซื้อมาเฮ็ด พี่ใต้นะพี่ใต้น่ะสิมีคลิปอยู่นะหนูหาเบิ่งคลิปพี่ใต้คลิปอันทำหน่อไม้ส้มโอ้อันทำผักส้ม พี่น่ะตอนนี้เมืองไทยมาสวีเดนเนี่ยเอาหยังมาบ่ได้เลยพี่น้องแม่ใต้ก็สิอยู่ได้โดยการไปหาซื้ออหยังมาดัดแปลงไปหาซื้ออหยังมาอันนั้นเอาอันนี้ก็ซื้อบักพริกมาตลาดแขกแล้วข่อยก็มา เอิ้นว่าหยังข่อยก็มาตากเอา เผ็ดแห้งบักพริกอันนี้เอามาตากเอา ดาวอังคาร ทางไปนะ โอ้จักเว้าอีหยังรักตระกูลเจ้ากะ ดาวอังคารอีหยัง จักเว้าอีหยัง นั่นแห้งดีแล้วดีคักแน่แล้ว อันอยากกินอีหยังก็คือเฮ็ดเอาเองนะพี่น้องบ้านนี่แหม เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเอาเองไปไปซื้อก็ซื้อได้อยู่ดอกแต่ว่าอั่น ก็ซื้อเขากินมันก็แพงแหมเขาก็มีคนไทยเฮ็ดขายอยู่แต่ว่ามันก็แพง แต่ว่ากะหังเทื่อก็ซื้ออยู่ดอกหังเทื่อก็ขี้คร้านเนาะ หังเทื่อก็ลักซื้อแต่ว่าส่วนมากน่ะสิเฮ็ดเอาเอง ก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปไงเพื่อนๆมันเป็นที่มาของการแม่ใต้ก็เลยเฮ็ดคลิปในช่อง YouTube เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทำกับข้าวชอบทำ เจ้าคิดเจ้าคิดเบิ่งขอยเฮ็ดฮอดไวน์เนาะ อ๋อเจ้าอยู่กุดจับอ๋อจ้าใกล้ๆกันใกล้ๆจันกัน ข่อยเฮ็ดฮอดไวน์พี่น้องข่อยเฮ็ดฮอดไวน์ ให้จักหน่อยนี่ข่อยสิย้ายบ้านใหม่แล้วข่อยสิเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ข่อยสิเฮ็ดอัน D D E D I Y by Mama ข่อยสิเฮ็ดอัน กระถางต้นไม้ข่อยสิเฮ็ด อันเตาข่อยสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหมพี่เลสวัสดีจ้าพี่เล เมาส์มอยพี่เลเมาส์มอยเรื่องคอมเมนต์ มีคนมาคอมเมนต์ข่อย มีคนมาคอมเมนต์หนู ว่าผู้หญิงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นโสเภณีพะนะพี่เล หนูก็เลยศูนย์หลาย โอ้ยสมว่าข่อยเป็นโสเภณีแต่ฮะนี่เออ เอาเอากับข้าวมาอ้างด้วยแต่กินหมดแล้วพี่เลกินกับข้าวเกลี้ยงหิวข้าว ส้มผักกินส้มผักทำส้มผักแล้วก็กินส้มผักทำให้น้องเขาดูส้มผักแต่ว่าหมดแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็หมดอันนี้ก็หมด พันว่าสิลดหุ่นนะติหมดทุกอย่าง เหลือแต่แจ่วบักพริกดิบพี่น้องกินบ่หมด แซ่บ แล้วแต่ก็เข้มแต่ละ เหลือแต่แจ่วบักพริกดิบกินบ่หมด กันนั่นละพี่น้องก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเขาคอมเมนต์จังซั่นแต่ว่าเฮาบ่กล้าไปตอบโต้ไงพี่น้องก็แล้วแต่เขาสิเว้าไปเพราะว่าคันมันเป็นช่องของเฮานี่เฮาสิบ่กล้าไปตอบโต้เฮาย้านมันมีผลกระทบเฮาย้านเขาเฮ็ดหยังนู่นนี่นั่นนะ ก็เลยปล่อยผ่านก็ซ้ำหมู่ข่อยเลยศูนย์หมู่ข่อยเลยไปตอบโต้ให้แล้ว อืม เขาเขาว่าไม่ดีเนี่ยพี่เลหนูก็เลย ชอบพี่ต่ายมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันอย่าลืมติดตามช่อง YouTube แม่ต่ายนะคะกระต่ายมัมสตอรี่ซื้อ กับเพจนี่เพจมีหลายเพจขนาดมีเพจอันติดตาม คนดังขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอันชื่อว่าเพจตามติดชีวิตคนดัง by กระต่ายมัมสตอรี่ แล้วการ เพจเฮ็ดกับข้าว ก็สิเป็นนั่นทำกินได้ทำขายด้วย by กระต่ายมัมสตอรี่คือกันก็สิแล้วมีอีกเพจหนึ่งส่วนตัวกระต่ายมัมสตอรี่มันขึ้นหลายคักแน่ บ่ผ่านอย่าไปสนใจโอ้ปล่อยผ่านอ๋อจ้าก็ไม่สนใจแหละพี่เลแล้วแต่เขาจะพูดไปนะ อันหนูพูดเรื่องความลำบากของของคนอยู่เมืองนอกนู่นนี่นั่นใช่ไหมพี่เลเขาก็เลยว่าให้หนูว่าฉันน่ะไม่ลำบากหรอกนะฉันมีบัตรเครดิตสามใบพะนะพี่เลเขาว่าไหมฉันมีบัตรเครดิตสามใบฉันลูกฉันเรียนโรงเรียนเอกชนและก็ฉันนั่น อัน ฉันนั่นอีหยังก็ อีหยังก่อนแล้วว่าลูกฉันเรียนโรงเรียนเอกชนเออนี่ล่ะสักอย่างนี่ล่ะแล้วว่าเพจหลายคัก เพจท็อปเวิร์นกับเพจข่อยเด้อ <laughs> เพจหลายคัก <laughs> นั่นแหละพี่เลก็เลยมาเล่าให้ฟังก็เลยอืมแต่หนูไม่สนใจหรอกหนูไม่ไปสนใจหรอกแล้วแต่เขาจะพูดบอกไปโลด ไม่สนใจหนูก็เฮ็ดของหนูต่อไปเหมือนเดิมหนูก็พูดถ้าหนูมีเวลาหนูก็พูดลงช่องหนูเหมือนเดิม หนู กำลังจะสร้างได้รายได้ได้แล้วแต่มันยังไม่พินยังไม่มาสักที เฮ็ดก็ก็แก๊กๆไปเพราะว่าลำพังก็โพสต์ Facebook อยู่แล้วไม่พี่เลก็เลยอยากทำอะไรก็ก็แก๊กๆไปไหม ทำไปอืม อยากมีตัวตนนั่นแหละอยากมีตัวตนในโลกออนไลน์นู่นนี่นั่นนั่นแหละ อันนี้โครงการจะทำอีกหลายๆช่องคุณนะเพราะว่ามีไอเดียหลายอย่าง ล่าสุดจะทำช่อง D ดี ไอ วาย จะทำช่องที่ประดิษฐ์ประดิษฐ์สิ่งของ รอให้ได้พินมาก่อนพี่เลรอพินของของอันนี้มาก่อน เขาบริซื้อให้กิน เฮ็ดไป จ้าเฮ็ดไปพ่อเฮ็ดไป พ่อกับขันเมื่อเมืองไทยเดี๋ยวสิไปคุ้มไปเฮ็ดช่องเด้อ พ่อหนุ่ยนะ ป้าหนุ่ยนะสิคุ้มไปเฮ็ดช่องสิไปเฮ็ดช่องให้ เพราะว่าเฮ็ดก็ก็แก๊กๆไปเพราะว่า ลำพังเขาก็โพสต์ Facebook อยู่แล้วแหมก็เลยต้องก็เลยกันเฮ็ดมันมันบ่ได้เสียหลายแหม อันนี้แรงแรงบันดาลใจนี่มาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เราเราให้ลูกน้องเราเฮ็ดคุกคนเห็นบ่เราเป็นแบบว่า มีรายได้เล็กรายได้น้อยก็เป็นรายได้แหม แม่แชร์ลงช่อง YouTube เด้อจ้าอ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ตายสิแชร์ลงช่อง YouTube แต่ว่าก็สิตัดออกนั่นล่ะคันมันเว้าหลายโพดก็สิตัดออกให้มันหน่อยๆแหม อืม ตายเก่งทำไปเลยอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เล หนูหนูชอบพูดไงพี่เลหนูเป็นคนชอบคุยชอบพูดหนูก็เลยอยากทำ ก็จะพยายามหาเรื่องที่มัน อันที่มันนั่นเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มากที่สุดแต่ว่าบางอย่างก็ไร้สาระก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อก็คลิกข้ามเด้อ แมนแมน เฮ็ดสุคนอีหลีน้องบิ๊กแมนแมนเจ้าของ พ่อน้องบิ๊กเพิ่นคุ้มให้ลูกน้องมาเฮ็ดทุกคนแด้นั่นละคุ้มให้น้องแพ้พ้าวแล้วคุ้มให้น้องลูกน้องเฮ็ดทุกคนเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันมีรายได้มานี่มันมันก็ได้เดือนละสองสามพันอีหยังสิมันก็ได้ก็ก็แก๊กแหมอืม แม่ตายก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดก็ก็แก๊กแก๊กก็ ก็รายได้มันก็บ่ได้เป็นมันก็บ่ได้เป็นเป้าหมายแต่ว่าหมายถึงว่า เฮาโพสต์ Facebook เฮาก็โพสต์อยู่แล้วแหมอีหยังเฮาก็โพสต์อยู่แล้วแหมเฮาก็เลยเอามาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ดีบ่อีหยังสินะความหมายแม่ตายนะ เดี๋ยวค่อยๆกลับเมืองไทยเร็วๆสิ้นเดือนนี่ค่อยสิ เฮ็ดอันช่องให้เจ้า เจ้าต้องมาหาข่อย นั่นละ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าคอมเมนต์เนาะแต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสอีหยังก็คอมเมนต์นี่เออก็แล้วแต่เขาแล้วก็มีคอมเมนต์นึงเขาเว้า อีหยังอั่น อันถ้าอยู่ลำบากอยู่ยากจะอยู่ทำไมเมืองนอกเนาะบ่แม่นนี่พี่น้องมันได้มาล่ะแม่พี่น้อง มันได้มาล่ะซึ่งโตแม่ตายเองเนี่ยมีลูกเสียข่อยเมื่อจังได๋ข่อยทิ่มลูกบ่ได้ ข่อยสิเมื่อไปเฮ็ดอีหยังอยู่เมืองไทยน่ะ เออข่อยข่อยเมื่อบ่ได้พี่น้อง ถ้าอยู่ยากอยู่ลำบากเพราะว่าเคสที่แม่ตายเอามาเว้านี่เป็นเคสเพื่อนๆเป็นเคสที่คนแม่ตายรู้จักแม่ตายก็เลยเอาเขาเจ้ามาเว้า เออ หาลางคนก็ว่า อย่าไปพูดเรื่องของคนอื่นอย่างนู่นนี่นั่นแต่ว่าการที่แม่ตายพูดพูดในช่อง YouTube ของแม่ตายเนี่ยแม่ต่ายไม่ได้เอาชื่อเขามาลงนะคะแม่ต่ายไม่ได้ประจานแม่ต่ายไม่ได้อะไรทั้งสิ้น เออแม่ต่ายแค่เว้าเว้าว่ามันมีอย่างนี้ด้วยนะคือฝรั่งรังแกเฮาก็มีอยู่อย่างสินะที่แม่ต่ายมาเว้านะอืมประมาณนั้นที่แม่ต่ายพูดนะในช่องของแม่ต่ายน่ะ นั่นละ นั่นละพี่น้องก็เลยเอามาเว้าให้ฟัง กะ กับกับบ่ได้ซีเรียสกับคอมเมนต์เพราะว่าแม่ต่ายติดตามพวกช่องหลายๆช่องที่เขาเจ้าใหญ่ๆดังๆเขาเจ้าสิบอกเสมอว่าอย่าไปสนใจปล่อยผ่านแล้วไอดอลของแม่ต่ายคือน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเราก็เว้าอยู่เสมอว่าปล่อยผ่านเออ แท้แท้แม่ต่ายได้คุยกับอัน คุณแม่ของน้องบิ๊กเนาะคุณพี่นกเนาะคุณพี่นกแล้วก็คุยกับแม่ต่ายอันนี้ก็ขออนุญาตคุณพี่นกเราก็สิบอกแม่ต่ายเสมอว่าไม่ต้องไปสนใจแม่ต่ายปล่อยผ่าน เออคันผู้ใดคอมเมนต์เฮาเนี่ยเจ้าปล่อยผ่านเราสิบอกสิตลอดเออเราเว้าดีดีอ่อนซ่อนเล่าแม่นกน่ะแม่น้องบิ๊กน่ะแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเราขอมาคุยนำเราเว้าดีดี จ้าแล้วพี่น้องมื้อนี้ลูกก็มาสะกิดดูดูเอิ้นแล้ว สิลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในในไลฟ์สดหน้าหรือว่าในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายแค่มาเว้าเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขามาคอมเมนต์เจ้าของจังซั่นซื่อๆก็เลยก็เลยรู้สึกถามว่าเครียดบ่ก็บ่ได้เครียดให้เขาดอกแต่ว่าหั่น แอบแอบเสียใจนิดๆน่ะแหมว่าเป็นหยังคือมาบอกให้คนไทยนำกันนั่นนะ เฮาบ่จำเป็นต้องมาวิจารณ์ประจานกันอีหยังสินะถึงแม้นข่อยสิเป็นโสเภณีคือข่อยสิเป็นหยังเจ้าก็บ่มีสิทธิ์มาประจานข่อยเจ้าก็บ่มีสิทธิ์มาเว้าให้ข่อยเจ้าบ่มีสิทธิ์ไปเว้าให้ไผพร้อมละอืมคำคอมเมนต์น่ะมันเจ็บมัน มันเป็นตาซังเติบพู้นล่ะคันคนได้ยินน่ะอืมก็เลยมาบอกให้พี่น้องฟังความน้อยเนื้อต่ำใจเออ พี่น้องสั่นแล้วพี่น้องโอ้สิบสองท่านที่เหลืออยู่แม่ใต้กะกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับสำหรับการการรับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและก็เอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออันคลิปนี้แม่ใต้สิเอาไปลงช่อง YouTube เด้อค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ใต้เด้อมีอิหยังกดก็กดให้ข่อยแน่กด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 ไปเลยกดให้ข่อยแน่หลับฝันดีค่ะหลับฝันดีพี่มีนจะไปแล้วมาไลฟ์มาไลฟ์ให้เพื่อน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 ๆเมืองไทยฟัง กะนั่นแหละพี่น้องกะฝากเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากฝากช่องน้อยๆของแม่ตายแน่เพจแม่ตายเนี่ยมีสามเพจพี่น้องมีหลายคักแน่ข่อยสิข่อยสิยุบใส่กันอยู่ดอกมันหลายโพด คืออันอันเพจอันนึงมันสิเป็นอันตามติดชีวิตคนดังอันนี้ข่อยสิตามเฉพาะเรื่องของน้องน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ข่อยก็เลยเอาไว้ตั้งหากแล้วก็เพจอันนึงข่อยเฮ็ดกับข้าวอืม ทำกินได้ทำขายรวย by Katai Mom Story อันนี้ข่อยเฮ็ดเรื่องกับข้าวกับข้าวกับน้ำเออข่อยก็เลยเป็นแยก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 ไหมพี่น้องข่อยเลยแยกเพจจังไหนก็ฝากหมู่เจ้าไปเบิ่งไปติดตามเพจข่อยเพจแม่ตายกับอัน กับช่อง YouTube แม่ตายเด้อพี่น้องเด้อกระต่ายมัมสตอรี่ สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะส่วนคลิปหน้านั้นแม่ต่ายสิพาไปเฮ็ดอีหยังกะรอชมรอติดตามอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะมื้อนี้แม่ต่ายต้องกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะอันเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะคันผู้ใดเข้ามาแล้วขอบคุณหลายๆค่ะรัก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 ค่ะคุณจูลี่แม่จูลี่พี่เลไปก่อนค่ะบ๊ายบายฝันดีค่ะ ไปก่อนเด้อเท้ารักตระกูลไปก่อนนะคะเดี๋ยวโทรหา